สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูริภัทร มงคลอุทก รหัสนิสิต 66109010030 ค่ะ จากโจทย์ที่ได้รับนะคะ ในห้องเรียนรายวิชามศว 195 มีนิสิตคนหนึ่งกำลังถูกล้อเลียนเรื่องครอบครัว ซึ่งพ่อแม่เป็นแรงงานต่างด้าว ในขณะที่กำลังเรียนหัวข้อการเคารพความแตกต่างหลากหลาย นิสิตในฐานะหัวหน้าห้องจะช่วยเข้าไปไกล่เกลี่ยในสถานการณ์นี้อย่างไร ประเด็นของปัญหานี้นะคะ ก็คือนิสิตนะคะถูกล้อเลียนเรื่องครอบครัวค่ะ ซึ่งพ่อแม่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ สาเหตุและปัจจัยที่นำไปสู่ปัญหาคือ เพื่อนคนที่ล้อเลียนมีทัศนคติเชิงลบต่อแรงงานต่างด้าว ก็จะเกิดความเชื่อต่อๆกันมาที่ไม่ถูกต้องนะคะ และไม่เคารพความแตกต่างทางสังคม ครอบครัว และความหลากหลายทางเชื้อชาติของผู้อื่นค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้น จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของนิสิตที่ถูกล้อเลียนค่ะ อาจรู้สึกด้อยค่าชีวิตของตนเอง รู้สึกไม่กล้าที่จะสนิทหรือเล่นกับเพื่อนคนอื่น ความมั่นใจในตนเองลดลง เกิดความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้ไม่อยากมาเรียนเนื่องจากสภาพแวดล้อมในการเรียนไม่เอื้อค่ะ การล้อเลียนนะคะก็จะเกิดบรรยากาศที่ไม่ดีในห้องเรียนนะคะ และการที่นิสิตนะคะไม่เคารพต่อความแตกต่างและล้อเลียน จะส่งผลให้เกิดอคติที่ไม่ดีต่อแรงงานต่างด้าว ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการแบ่งแยกและการขัดแย้งทางสังคม ในภายนอกอนาคตอีกด้วยค่ะ การวิเคราะห์ปัญหา เป็นประเภทความขัดแย้งระหว่างบุคคลค่ะ เนื่องจากนิสิตผู้ที่ล้อเลียนและผู้ที่ถูกล้อเลียนนะคะ มีความคิดเห็นและค่านิยมในการใช้ชีวิตทางสังคมที่แตกต่างกัน เป็นระดับสังคมค่ะ เนื่องจากเป็นปัญหาการล้อเลียนของเพื่อนที่ล้อเลียนเพื่อนในชั้นเรียนด้วยกันเอง ชนิดของความขัดแย้งคือเป็นชนิดของความขัดแย้งด้านค่านิยมค่ะ เนื่องจากนิสิตผู้ที่ล้อเลียนมีระบบความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากมาจากการอบรมที่เลี้ยงดู ไม่สอนให้เคารพความแตกต่างทางเชื้อชาติ และวัฒนธรรมของผู้อื่นค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีในฐานะที่เป็นหัวหน้าห้อง จะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยจากสถานการณ์นี้คือ ไปอธิบายให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อนคนที่ล้อเลียนว่า ให้ทำความเข้าใจต่อความหลากหลายทางเชื้อชาติ และไม่กดขี่ความเป็นมนุษย์ของผู้อื่นก่อน เพราะเราทุกคนเท่าเทียมกันและไม่ตัดสินผู้อื่น เพียงเพราะว่าบทบาทภายนอกของวิถีชีวิตผู้อื่นแตกต่างจากเรา และความเป็นคนไม่ได้วัดกันที่ชาติพันธุ์ แต่วัดกันที่ใจว่าใครมีใจที่เปิดกว้าง และนึกถึงจิตใจผู้อื่นมากกว่ากัน และไปขอโทษเพื่อนอย่างจริงใจ ใช้คำพูดที่เคารพและให้เกียรติเพื่อนคนนั้น และจะไม่ล้อเลียนเพื่อนไม่ว่าจะใครก็ตาม และบอกกับเพื่อนว่าจะปรับปรุงตัว การวางแผนและขั้นตอนการดำเนินงาน คือทำความเข้าใจกับความผิดพลาดของตนเอง เพื่อเรียนรู้และเข้าใจว่าผิดตรงไหน และเตรียมตัวและตั้งใจอย่างจริงจังที่จะไปขอโทษเพื่อนคนนั้นอย่างจริงใจ และยอมรับผิดว่าที่ทำไปมันไม่ดี และต้องการที่จะปรับปรุงตัว และให้เวลากับเพื่อนคนนั้น หากเพื่อนยังไม่พร้อมที่จะให้อภัยและเคารพการตัดสินใจของเขา ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้แนวทางสันติวิธีที่เลือกมานี้คือ ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นที่ยอมรับของเพื่อนมากขึ้น เพราะการขอโทษสอนให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ